ของคุณเงียบๆดีแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy June นะครับวันนี้เป็นคลิปแรกสำหรับสัปดาห์นี้หรือว่าปีใหม่นี้ สองพันยี่สิบสี่
โอ้ย
ครับแล้วเราเจอคนนี้ฮะ
หากินได้ตลอด
เราเจอคนนี้เราเจอคนนี้ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับใครฮะพี่เล็กดอกคำใต้ ราชามุกใคร
คบยากคบยาก
คบยากทำไมฮะทำไมถึงคบยาก
หากินได้ตลอด
ครับหากินกับใครฮะ
เนี่ยมาพากย์หนังอยู่กับปังมันเอาละเล่นคลิปแล้ว
มันเอาละมันเอาละเล่นคลิป
ออกมาแล้วได้ตังค์อีกแล้ว
ไม่ได้ผมไม่ได้
ไอ้เราก็เสียตังค์นะ
เสียอะไรอ่ะ
ฮะ
เสียอะไรเสียเรื่องอะไร
เสียความรู้สึกไม่น่าเจอมัน
ไอคนที่หัวเราะอยู่ตรงนั้นนะฮะดูตรงนี้ฮะ
อ่าได้นะบุญ
ครับอย่างฮะเอาอยู่ไหนฮะเนี่ยอยู่ไหนฮะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ฮะอยู่นี่ฮะอยู่นี่ฮะ
อยู่นี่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 จ้าอยู่นี่จ้า
มาโบกไม้โบกมือฮะโบกมืออย่าจ่อยบอกน้อยจะไปชายแดนครับผม
อยู่นี่อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับช่อง
อ่ะปั๊บปั๊บปั๊บสวัสดี
Easy June
แหม
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Easy June
ครับซึ่งไม่มีฮะมีแต่คนแช่งชักหักกระดูกทั้งนั้น ช่องผมเนี่ยนะฮะจะบอกเลยนะครับมาวันนี้ดีใจเหลือเกินทำงานวันแรกของปีแล้วมาเจอกับอย่างพี่เล็กแล้วก็น้าบุญนะครับ ซึ่งเป็น เรียกปูชนียบุคคลนะครับ
โอ้โหเล่นปูราชนีว่ะว่าทำเหมือนแก่ใช่เลย
แต่เหมือนแก่แต่จริงก็แก่
ทำเหมือนแก่แล้วตอนนี้ ดู
ไม่แต่จริงก็แก่
ไม่เวรกรรมจริงๆไม่เจอมัน เปิดช่องนี้เรามี
เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวลงไม่ดิบๆไปอย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องตัดไม่ต้องต่อ
เหมือนมีเวร เหมือนมีเวรร่วมกันพวกคนแม่คนเนี่ยดูช่องเนี้ย
วันนี้มาพากย์หนังเรื่องอะไรครับมาพากย์หนังบอกไม่ได้บอกไม่ได้
มาโมไม่ได้เลยเป็นความลับสุดยอดไปแล้ว
บอกไม่ได้พูดไม่ได้ห้ามพูดนะฮะว่าพูดห้ามพูดแต่ตอนนี้เราอยู่กันที่เคโก้สตูดิโอ
แต่ อะ โอเค
นะ
ก็ดีใจที่เจอปีใหม่นะ
ครับ
โชคดีทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะ
อวยพรเด็กๆหน่อยที่ นะ
แล้วก็อย่าจนอย่าเจ็บรักษาตัวกันไว้นะ
ทำไมไม่ไม่อวยพรแบบอื่นบ้างอย่างเช่นขอให้มึง
เอากูคนโบราณเชี่ยก็อย่างนี้ได้ได้ขนาดนี้คนโบราณเขามึง
ไม่แบบขอ ขอให้มึงก็ขอให้มึงเล่นหุ้นขึ้นอะไรพวกนี้ไม่มี
แต่บ้านกูไม่มี
มีอะไร
ส้มโอกูปลูกเลย
หุ้นไวหลีอะดิ เฮ้ยจะไปเล่น
กูเข้าสวนปลูกส้มโอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปทางไปทางน้าบุญบ้างฮะ
วงการ
ครับผม
เซลเซลทางนี้แล้วฮะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับเอ่อก็
อ่ะไม่ให้หวัดดีบอกให้อวยพร
อ่าแล้วอวยพรเหรอเอาอวยพรก็ขอให้
ครับผม
เอฟ ซี ช่อง Easy June ทุกทุกท่านนะครับมีความสุขอ่ามีอะไรนะเล่นหุ้นก็หอยได้รวยหุ้นใช่ไหม
อ่าฮะแล้วแล้วจะมีหุ้นไวอะไรฮะหุ้นไวอะไรนะหุ้นไว
เอ่อหุ้นไว
อ่าไม่เอาสิโถ่เอ้ย
ครับก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญถ้าหากว่าใครมาทางด้านการพากย์หนังก็ขอให้รุ่งเรืองนะครับนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ขอให้ดังๆเหมือนคุณคุณคุณจูนเจ้าของช่อง
ไม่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 ผมไม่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 
ไม่ไม่ไม่เอาอะไรไม่เอาอะไร
อย่ามา ไม่จะดังเหมือนดังเหมือนน้าบุญดังเหมือนพี่เล็กดีกว่าอย่ามาดังเหมือนผมเลย
เอออันน่ะทำแบบ Easyjune ดีกว่าเพราะว่าเป็นคนร่วมสมัย
แบบดีๆเขาก็มีไปอย่ามาเอาแบบพี่แบบพี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้แบบดีๆอย่างเงี้ยอันนี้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 แบบดีๆอย่างเงี้ยอันนี้แบบดีๆนะ
แต่อย่างเงี้ยดีที่สุดแล้ว
จริงๆเยอะเยอะอย่าไปหลงตัวเองว่าเป็นคนเอาตามอย่าง
ใคร อะไร
มึงแหละไอ้เจ้าของช่อง
โอ้โห
เด็กๆเขาไม่ตามอย่างกูหรอกเขาดูแบบโอ้โหแบบนี้มันเลวไงลูกนั้นจะไปเอา
ครับ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เดินเฉยๆมันดีแค่มันพากย์หนังดีเท่านั้นแหละ
ได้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  ได้ อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ไปไกลคบบ้านดู
ครับผมครับผมครับ
อาก็คบกันมายี่สิบกว่าปีแล้ว
อ้าวแล้วพอหยุดไม่หยุดไม่เลิกคบสักทีอ่ะ
นะ ไม่รู้ก็คบกันมาเรื่อยก็มันเลวพอคบได้ไงมันไม่ชั่ว
ไอคน
มันยังไม่ชั่วถ้ามันชั่วไม่คบ
ไอคนดีๆไอคนดีๆไม่ไหวนะอ่าแต่พวกนั้นแซงทำอ่านี่
เออไปวะ เออเอาเอาเป็นว่าเลวพอคบได้ลูก
อ่ามีเร็วมีดี
นะ เออเออ
อ่าผสมผสานกันไปอ่าแล้วครับ
อย่าไปชั่ว
เอาง่ายๆสบายๆนี่ก็เป็นการอวยพรปีใหม่ในวันแรกของการทำงานของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตัดไม่ต้องต่ออะไรงั้นเดี๋ยวใส่แม่ ไปดิบๆเงี้ยดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ดูไว้เถอะแล้วหนูจะไม่ได้อะไรเลยลูก
ก็ อ่ะแล้วมันไม่ได้เลยเลยลูก อ่ะแล้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปที่มันเป็นทางการกว่านี้ครับวันนี้ก็มาเจอไม่ไม่คาด
ให้มันทำคลิปทางการเนี่ยคลิปทางการมันเป็นยังไง
ไม่ฝันเหมือนกัน มันมีการตัดต่อไงมันมีกระบวนการอะไรการทำอย่างนี้แบบไปแบบสุก
อ๋อ ไม่เข้าใจ
อันนี้ของแท้นี่ของแท้ของแท้
เอาเผากิน อ่าอันนี้ของแท้ของแท้ของแท้
ก็ ตั้งแต่คบกับมันมาลูกมันไม่เคยเป็นทางการหรอกอย่าไปเชื่อมัน มันก็เละเทะโรยของมันเรื่อยมันเลวลูกแต่มันเลวพอคบได้
อ่า
มันไม่ชั่วจังมันแต่ลูกโอเคลูกโชคดีมีใจปีใหม่นะร่ำรวยร่ำรวยอย่าจนอย่าเจ็บลูก
ก็จบคลิปเลยดีกว่าแค่นี้แหละ